บ้านก็คือแบบว่าแอบเล่นกันทั้งวันเลยเหมือนกันขับรถต่าง
ใช่
คือก็ คือเขามีเพื่อนตั้งแต่เกิดเลยนะครับเขาก็จะรู้วิธีการเล่นกับเด็ก
อืม
ๆอืม
คนคนอื่นเออคือเล่นกันเองอยู่อยู่กันสองคนก็เล่นกันเองอยู่กับคนโตแล้วเราก็โชคดีอย่างคือว่า ก็มีคนมากหน้าหลายตานะผ่านผ่านมาช่วยกันเลี้ยงอ่ะเขาก็เลยชินกับการที่เล่นกับผู้ใหญ่ด้วยใช่ครับ
อืม เจอคนเยอะๆใช่
อืมมุมบ้านต่างๆคือเราก็ต้องเหมือนแบบหุ้มอะไรอย่างนี้ไว้ด้วยไหมคะเห็นแอบเห็น
แรกๆก็มา <laughs> หลังๆก็คือพอเขาโตขึ้นระดับหนึ่งเขาเริ่มวิ่งเขาเริ่มแกะได้อะ
เขาแกะหมด
เขาก็จะแกะหมดเลยแล้วแบบ
เลย
เฟอร์นิเจอร์เสียหมดเลย
พอเราหุ้มไปใช่ไหมเขาก็แกะ เราหุ้มอีกเขาก็แกะ แล้วบางทีเขาแกะเสร็จแล้วเขาก็เอาไปติดเองเนี่ยนะแต่ก็ติดแบบของเขาเขาก็รู้แหละว่าอันนี้เขาดึงมาจากตรงนี้เราบอกเอามาจากไหนเอาไปติดที่เดิมอย่างนี้เขาก็จะไปติดที่เดิมอย่างเงี้ย
เออ เออ อืม
ก็ลอกกันไปลอกกันมาจนสีร่อนไปหมดนะคะ
อืม
คือบ้านบ้านก็แบบว่าหลุดล่อนไปหมดแล้ว
ร่อนไปหมด
ก็ ถือว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดาของบ้านที่มีเด็กอะนะคือทำยังไงมันก็เฟอร์นิเจอร์มันเสียหายแน่นอนแหละ
อืม
ค่ะแต่เวลาเขาเขาแบบเหมือนโดนมุมกำแพงหรือมุมโต๊ะเขาก็จะด้วยตัวของเขาเองว่าเขาทำเองอย่างนี้ไหมคะ
ใช่
เขาก็จะรู้เหมือนกันนะครับว่าอย่างอย่างเมื่อวันก่อนเนี่ยพี่ทีเขาล้มลงไปโดนขอบไอ้ตู้เย็นเองใช่ไหมเออเขาก็จะเจ็บแหละเขาจะเจ็บแล้วก็คือแบบเออเขาบางทีเขาจะชี้แล้วก็บอกว่าตู้เย็นตู้เย็นคือเหมือนเหมือนกับ
อืม
อืม
ว่าแบบแต่อันนี้ทำเขาแต่เราก็จะไปบอกเขาว่าไม่ใช่นะลูกหนูว่าไปทำตู้เย็น <laughs> เออ
ใช่ เพราะว่าถ้าสมัยก่อนเนี้ยผู้ใหญ่อาจจะแบบโอ๊ยตู้เย็นทำเจ็บตีตู้เย็นเลยอะไรเงี้ย แล้วเรารู้สึกว่าการทำอย่างนั้นอ่ะเขาไม่ได้ไม่ได้เรียนรู้ว่าเขาต้องเขาเรียกอะไรอ่ะโทษตัวเองอะว่าตัวเองเป็นคนประมาทอะไรเงี้ย
อืม อืม
หรือว่าตีพื้นอย่างเงี้ยเราจะไม่ทำอย่างนั้น เราจะบอกว่าพี่ทีเป็นคนไปชนตู้เย็นนะลูกหนูต้องขอโทษตู้เย็น
อืม
เราก็ไม่รู้ทำเกินไปหรอ
อืม แต่ว่าเราเราคิดว่าให้เขารู้ให้เขารู้จัก
คือมันเป็นแค่การเรียนรู้อะว่าให้เขารู้จักว่า ตู้เย็นไม่ได้ทำเขาเขาเป็นคนที่ประมาทแล้วไปชนตู้เย็นเองนะ
อืม
อืมอืมแอบติดใจอะไรไหมคะด้วยแบบลูกเราแบบ
อืม
ยังอยู่ในช่วงแบบพัฒนาการต่างๆแต่ว่าแบบด้วยโควิดเองก็อาจจะสามารถออกไปข้างนอกหรือไปทำอะไรได้ที่ไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไม่ได้ติดขนาดนั้น
อืมตอนนี้ก็ไม่ได้ใช่ไม่ได้
คือจริงๆอ่ะออยกับบีมมันเป็นประเภทแบบสล็อตอยู่แล้วอ่ะ เราก็คืออยู่แต่บ้านอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อยู่บ้านเยอะซะเยอะอืม
ใช่ แล้วก็ไม่ได้ไปไม่ได้แบบขวนขวายหาที่เที่ยวขนาดนั้นอะไรเงี้ยคือการไปเที่ยวของเราเหมือนแบบว่ามันต้องเตรียมแผนมาก
อืม
มันจะต้องแบบ คือมันก็เลยทำให้เราแบบว่าขี้เกียจหรือว่า การที่อยู่บ้านอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกเบื่ออะไรขนาดนั้น เพียงแต่ว่ามันก็รู้สึกนิดนึงว่าเสียโอกาสให้ลูกแบบเรียนรู้ เพราะตอนแรกๆเนี่ย
อืม
มีเขาจะรู้สึกว่าเด็กๆมันไปมันไม่รู้เรื่องหรอกอะไรเงี้ย แต่ออยคิดว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนความคิดแล้วแหละ
อืม
เพราะว่า
ก็จริงๆไปได้ได้ไปเจอนู่นเจอนี่ก็ดีเหมือนกันแต่อย่างอย่างสองขวบจริงเราก็อยากจะลองพาไปขึ้นเครื่องบินไปเที่ยวไปดูเมืองเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยไปไปต่างประเทศดูบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังไม่มีโอกาสนั้นเหมือนกัน
อืม อืม
อื อืมอย่างอยู่สองคนเป็นไงคะแบบความแบบความโซนเขาแบบมีแบบแกล้งกันอยู่เหมือนเดิมหรือกัดกันอยู่เหมือนเดิม
มี ก็ยังแกล้งกัน
ก็แย่งกันกัดกันก็เรื่องธรรมดา
แต่ในในความแกล้งกันก็ช่วยกัน
อืม
แบบมันเหมือนกับว่าก็เป็นพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยบางทีวันนี้แกล้งกัน
อืม
อีกห้านาทีอ่ะดีกันแล้วแล้วก็เอาจุ๊บจุ๊บมาแบ่งกันคือจุกหลอกอย่างเงี้ยค่ะบางคนไปหยิบมาแล้วอ้าวเห็นของพี่ด้วยอ่ะหยิบมาให้พี่ด้วยอะไรอย่าง
ดีกันแล้วเล่นกันแล้ว อ่า อ่า
อืม
เงี้ย เออคือมันมันคือบางทีออยมองกลับไปเวลาเขาเห็นเขาเล่นกันรู้สึกว่าเออเราก็โชคดีที่เรามีลูกพร้อมกันทีเดียวสองคนอะไรเงี้ยมันทำให้เขามีเพื่อนไม่เหงา อืมก็เป็นเป็นข้อดีของการมีลูกแฝด
อีกทีมกลับไปทำงานแล้วก็คือจะเหนื่อยคูณสองไหมคะแบบลูกด้วย
ที่ผมรู้สึกว่าไปกองสบายสบาย
ออยก็รู้แหละ
อยากอยากไปกอง
ไปกองมันสบายกว่า ต้องบอกอย่างนี้เลยว่าแบบงานเลี้ยงลูกเป็นงานที่หนักมากนะฮะ
อย่างน้อยเวลา
จริงเออคือถ้าสมมุติว่าคุณเป็นพ่อบ้านแม่บ้านอะไรเงี้ยคุณแบบคุณควรได้รับความ เชยเชยชมชื่นชมอย่างมาก
แล้วเวลาเราให้เธอชมเราทำไมเธอไม่เห็นชมเลย
ๆแล้วก็ชมเธอที่รักเธอสุดยอด
<laughs> อ้าวยังไงคะ
อาจจะชอบชมว่าเป็นไงเราเลี้ยงลูกดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เขาคือบางทีเราเราทำเราก็รู้สึกว่าเราเต็มที่เนอะเราก็อยากจะให้แบบ
อืม
เขากลับบ้านมาแล้วแบบอุ้ยลูกหอมลูกอวบอ้วนตัวแบบเวลาไปหาคุณหมออย่างเงี้ยคุณหมอจะเป็นเกณฑ์ในการวัดมาตรฐานของแม่อย่างเช่นว่าเอ้ยน้ำหนักดีนะคะเกินเปอร์เซ็นต์เกินเลทขึ้นมานะคะหรือว่าฟันน้องสวยมากไม่มีคราบ แบบหินปูนหรืออะไรเลยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเนี่ยมันคือ feedback ที่ที่แท้จริงอ่ะมาให้เราว่าเราเลี้ยงลูกได้แบบถูกสุขอนามัย แล้วทุกครั้งเราก็จะรู้สึกว่าเหมือนมีดาวติดบนบ่าเวลาคุณหมอชมอะไรเงี้ยแต่คือเราก็อยากรู้สึกว่าเอ๊ะสามีคิดอย่างนั้นบ้างหรือเปล่า
คุณสามีเคยชมไหมคะยังไงคะ
ผิด ผิดผิดผิด
บอกภรรยาต่อหน้าสื่อหน่อยค่ะ
ผิดผิดผิด
หรือเราอาจจะเป็นแบบขี้อายไม่ค่อยแบบพูดหรือยังไงคะพี่บีมพูดน้อย
โอเค
เอาว่ามันอยู่ในชีวิตประจำวันจนเขาลืมที่จะนึกอะต้องถามเขาแล้วเขาถึงจะนั่งประมวลผลว่าเออเธอก็คงเลี้ยงลูกดีมั้ง
ก็ว่า เออก็เห็น
อะไรอย่างเงี้ย
ดีดีมีแต่คนชมเขาอะครับเวลาแบบว่าในโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยแม่ออยเป็นแม่ที่เก่งมากเลยดูแลลูกได้ดีมากเลยสอนลูกได้เก่งมากเลยลูกน่ารักมากเลยเยี่ยมไปเลยไม่มีใครชมพ่อสักคน
มันก็เป็นข้อเสียคือถ้าถ้าเขาไม่ถูกใจเขาก็จะด่าแม่เหมือนกัน <laughs> แล้วเขาก็ไม่ด่าพ่อ
อย่างอย่างตอนนี้คือไปไปกองแบบมันต้องบริหารเวลายังไงบ้างไหมคะพี่บีมหรือต้องมีข้อจำกัด
ก็ทิ้งไปเลยนะ
เอามาเลย
ไม่รู้จะบริหารยังไงก็ก็ก็คือก็จะบอกเขาแล้วว่าเอ้ยวันนี้เราไปแต่เช้านะแต่เราก็ก็ไม่ได้เฉลี่ยเท่าไหร่นะพอเสร็จเลิกกองแล้วก็รีบกลับมาครับ
อืมอืมเอาไปทำแบบต้องต้องระมัดระวังหรือแบบกังวลอะไรไหมคะด้วยความลูกเล็กด้วย
อืม
วิดนี้
อ๋อคือที่กองเขาก็จะมีมีการตรวจมีอะไรอยู่แล้วแต่ว่า ผมว่ามันต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันแหละสุดท้ายเราก็ต้องยอมรับว่าเราก็ยังต้องทำงานหาเงินอยู่นะอืมถ้าหยุดไปเลยเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะ เราจะ มีรายได้ยังไงมันเลี้ยงครอบครัวเหมือนกัน
เออ
เออมันก็ต้องทำงานนั่นแหละ
ที่ผ่านมาสองปีมันก็แบบเงียบจนเราก็งงอะ
ใช่มันก็ต้องทำงานแหละสุดท้ายมันต้องทำงานแล้วผมคิดว่าคุณทุกคนก็ต้องเสี่ยงเหมือนกันนิดนึงอ่ะมันก็
อืม
มันก็เป็นความเสี่ยงที่เราก็ต้องยอมรับอยู่กับมันให้ได้
อืมเอาเอาคุณพ่อออกไปทำงานแล้วแบบแบบมีความแบบคิดถึงลูกอยากกลับบ้านเร็วๆอะไรอย่างนี้ไหมคะ
มันก็มีนะครับบางทีเราก็อย่างอ่านเราก็อยากวิดีโอคอลกลับมาแบบช่วงเที่ยงเนี่ยเห็นหน้าลูกหน่อยซิหรืออะไรเงี้ยครับผม
อืม ติดลูก
อืม ติดรูปด้วยแล้วก็บางทีก็แบบว่ารู้สึกว่าแบบเออก็อยากคุยกับเขาแหละนะธรรมดา ครับแต่ว่าโทรมาทีไรเขาไม่เห็นสนใจเท่าไหร่
เหมือนเขาก็
ติดตามข่าวบันเทิงที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ